สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็อยู่ในสวนกล้วยไม้ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ดูแลกล้วยไม้ ปลูกกล้วยไม้ครับท่านผู้ชมครับเวลาเราปลูกกล้วยไม้เนี่ยโรคที่มันมักจะเกิดกับกล้วยไม้มากเลยก็คือโรคใบเน่ารากเน่า รากดำใบปื้นอะไรพวกนี้ครับซึ่งโรคเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็เกิดจากเชื้อรา ตอนนี้เชื้อราเนี่ยมันก็จะเกิด สองทาง คือหนึ่งคือมันเข้าทางรากสองคือมันเข้าทางใบนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเข้าทางรากเนี่ยเราก็สังเกตว่ารากมันจะเหี่ยวก่อนแล้วหลังจากนั้นใบมันก็จะเหลืองแต่ส่วนใหญ่ เชื้อราเนี่ยมันก็จะแพร่พันธุ์โดย ผ่านสปอร์มันจะมีสปอร์ไงแล้วมันสปอร์เนี่ยมันก็มาจากไหนมาจากลมแล้วก็น้ำนะฮะเพราะฉะนั้นก็เอ่อ เวลาเราจะ ป้องกันเนี่ยนะครับมันก็ป้องกันยากแหละยิ่งช่วงฤดูฝนเนี่ยฝนเยอะความชื้นเยอะเชื้อราก็จะระบาดการปลูกกล้วยไม้หรือห้อยกล้วยไม้ไว้ติดกันเนี่ยนะครับโรงไม่โปร่งพอเนี่ยมันจะเกิดเชื้อราง่ายเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างของการที่กล้วยไม้โดยเฉพาะสกุลช้างซึ่งเป็นเชื้อราครับ นี่ไงครับเนี่ยใบมันจะเน่าแบบนี้นะครับใบมันจะเน่านี่เราก็ต้องตัดมันทิ้งไปแล้วก็ต้องพ่นยาอันนี้ยังพอเอาอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันเน่าไปทั้งต้นแล้วเนี่ยก็ต้องเอาไม่อยู่มันก็ต้องตัดทิ้งไปเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าต้นมันปกติดีมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่รีบกำจัดรักษาเดี๋ยวไอ้ต้นที่มันงามๆอยู่เนี่ยมันก็จะติดไปด้วยนะครับเนี่ยเราก็ต้องพ่นยายาที่เราต้องพ่นครับก็เป็นยาฆ่าเชื้อราครับนี่ผมก็ไปซื้อที่ตลาดเขามียี่ห้อเอ่อนี่ครับยี่ห้อโซตัสไม่ใช่ยี่ห้อโซตัสก็คือมันชื่อโซตัสล่ะครับเอ่อนี่ไดเทน เอ็น ที สี่สิบห้าเนี่ยอันนี้ก็มันเป็นชื่อสามัญไมโครแซบนะครับไมโครแซบไอ้มันแสบจริงๆเลยนะครับก็เอามาพ่นสักเอ่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับก็เอ่อเอาน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ ใส่ลงไปสักประมาณช้อนหนึ่งนะครับผสมน้ำฉีดแต่ยาพวกนี้เป็นยาอันตรายนะครับเพราะนั้นเวลาพ่นนี่ก็ต้องปิดปากปิดจมูกนะครับก็อยู่เหนือลมแล้วก็อย่าพ่นในช่วงที่ ลมแรงๆก็อย่าไปพ่นช่วงนั้นนะครับนี่ครับก็ เดี๋ยวก็จะพ่นหน่อยละครับก็เดี๋ยวก็จะต้องเอ่อมาดูนะถ้าเกิดว่าเอ่อกล้วยไม้มันไม่เป็นเชื้อราเนี่ยมันก็จะงอกงามดีอันนี้ก็จะเป็นเอื้องสายแล้วครับที่ผมเอามาดัดแปลงปลูกในตะกร้าพัดลมนะเนี่ยเดี๋ยวก็จะใกล้ดอกแล้ว นะครับนี่ เนี่ยต้นนี้ก็เอ่อ เนี่ยเพิ่งเพิ่งพ่นไปแล้วก็มันก็เริ่มหายแล้วครับเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนใบมันจะเริ่มเหลืองๆก็ต้องรีบพ่นมันนะครับก็พ่นทุกๆสามวันห้าวันนะครับช่วงที่เป็นเนี่ยถ้ามันถ้ามันสังเกตนะครับถ้ามันหยุดการเชื้อรามันหยุดเนี่ยที่รากมันก็จะมีออกมาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ใบมันก็จะเปลี่ยนสีเนี่ยใบมันก็จะเปลี่ยนสีแล้วครับไอ้ไอ้จุดดำๆด่างๆก็จะหายไปมันเริ่มตายไปก็ถูกกำจัดเชื้อราได้ นะครับเนี่ยก็ อันนี้ก็เลี้ยงช้างเยอะๆต้องระวังนะครับเพราะมันเป็นเชื้อราแล้วเนี่ยแบคทีเรียมันก็จะเข้าผสมโรงนะครับมันก็จะเน่าต่อแล้วครับอันนี้ก็เอาช้างมา เพาะชำไว้ในตะกร้ากล้วยไม้นะนี่ก็เริ่มออกรากดีแล้วครับ เนี่ยแล้วก็พ่นฮอร์โมนไข่เข้าไปนะครับก็ อันนี้ก็เป็นช้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูช้างอีกนะครับ
อันนี้ก็เป็นช้างเหมือนกันนะครับนี่ก็งามดีเอาปลูกไว้กับขอนไม้แบบนี้เนี่ยนะครับนี่ต้นนี้เนี่ยนะครับก็เพิ่งเป็นเชื้อราไปเน่าไปแล้วก็ถูกพ่นนะต้องตัดใบทิ้งแล้วพ่นเลยแล้วก็มันจะหยุดแล้วครับเนี่ยก็จะเจริญเติบโตอันนี้ก็นี่ให้ปลูกไว้กับขอนไม้นะพ่นฮอร์โมนไข่ใบก็ดำดีทีเดียวนะครับเนี่ยปลูกไว้กับขอนไม้ติดขอนไว้อย่างนี้นะเนี่ยให้ดู นี่ครับเนี่ยอีกไม่ประมาณมกราก็จะออกดอกแล้วครับ นะ เออ นี่ก็เป็นช้างเหมือนกันอันนี้เอื้องคำนะ ก็ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเอื้องสายครับเอื้องสายโอโน่เนี่ยเนี่ยบำรุงมันดีมันถ้ามันไม่เป็นโรคเนี่ยมันก็จะงอกงามดีนะครับอันนี้ก็เป็นบางกอกซันเซ็ตครับบางกอกซันเซ็ตนี่จะออกดอกทั้งปีนะจะได้เห็นดอกมันบ่อยๆแม้แต่ช่วงฤดูฝนถ้าบำรุงมันดีๆผมจะให้ดูช้างนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย บำรุงมันดีๆมันก็จะงามดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ช่อดอกที่ใหญ่ดีทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นเหลืองจันทร์นะครับ เหลืองจันทร์เนี่ย ที่เป็นตะกร้าที่แบ่งขาย ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ช้างที่ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็พร้อมที่จะแบ่งขายให้กับท่านผู้ชมได้นะครับก็ยังอย่าลืมนะครับถ้า ปลูกกล้วยไม้ก็ต้องคอยดูแลรักษานะครับเพื่อมันให้ไม่ไม่ให้มันเป็นโรคอันนี้เป็นเหลืองจันทร์ ผสมเก้ากิ่วฮะต้นงามดีทีเดียวเอ๊ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ครับอ่ะ อันนี้เป็นช้างน้าวนี่ช้างน้าวตะกร้าหนึ่ง อย่างนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนี่ช้างน้าว นะมันเริ่มยาวอันนี้ผมเอาช้างมาชำใหม่นะชำใหม่ใส่ตะกร้าไว้อย่างนี้อันนี้เป็นช้างพลายครับ นะก็มีแบ่งจำหน่ายอันนี้ก็เป็นช้างพลายเหมือนกันเอามาใส่ตะกร้าไว้เนี่ยนะหลายๆต้นนะ อันนี้เป็นช้างที่จะต้องบำรุงใหม่อันนี้เป็นเอื้องสายเอาตะเกียงมา บำรุงเอาตะเกียงมาแพร่พันธุ์นะฮะแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าใส่ขุยมะพร้าวใส่ขี้วัวแล้วก็บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่นะต้องคอยระวังนะนี่นี่ถ้าถ้ามันรากมันเจริญเติบโตดีรากมันจะใสๆออกมาแบบนี้ ส่วนอันนี้ครับเป็น เอื้องสายน้ำนมเนี่ยก็ช่วงหน้าฝนนี่ก็เจริญเติบโตดีทีเดียวครับ
คราวนี้ก็จะมาให้ดูดอกกล้วยไม้ในช่วงที่มันบานนะครับก็ถ่ายเก็บไว้คือกล้วยไม้ส่วนใหญ่ก็จะออกดอกเมื่อสิ้นฤดูฝนก็จะเริ่มทิ้งใบนะครับเมื่อเริ่มทิ้งใบเสร็จแล้วก็จะเริ่มแทงตาดอกออกมาแล้วก็จะเบ่งบานประมาณมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นเอื้องสายโอโน่ครับเอื้องสายโอโน่ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่จะมาผสมเป็นลูกผสมต่างๆอีกมากมายอันนี้เป็นช้างแดงครับช้างแดงเนี่ยทั้งเผือกช้างกระช้างส้มช้างชมพูเนี่ยนะครับก็จะออกดอกประมาณ มกรากุมภาช่วงนี้เนี่ยครับก็คือช้างเนี่ยจะออกก่อนคนอื่นเขาเลยทีเดียวพอสิ้นฝนต้นหนาวพอเริ่มหนาวมาเนี่ยช้างก็จะบานแล้วล่ะครับซึ่งลักษณะเด่นของช้างก็คือใบใหญ่ ดอกเป็นช่อแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับแล้วช้างเนี่ยใบก็จะหนานะฮะช้างนี่ก็จะเป็นโรคใบเน่ารากเน่าได้ง่ายถ้าดูแลรักษาไม่ดีอันนี้เป็นช้างเผือกละครับก็มีช้างเผือกที่ผมมีพันธุ์จำหน่ายก็มีช้างแดงช้างเผือกช้างส้ม ช้างกระครับประมาณนี้นะครับส่วนช้างการ์ตูนช้างอะไรก็ก็จะเลี้ยงยากหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีนะครับช้างอย่างที่บอกแล้วนะครับก็ต้องระวังในช่วงฤดูฝนเนี่ยต้องระวังพวกโรคราโรครากเน่าส่วนอันนี้ก็เป็นกล้วยไม้แวนด้าเลี้ยงง่ายครับบางกอกซันเซ็ตอันนี้ออกสีชมพูแดงนะครับอันนี้เป็นแววมยุราเป็นกล้วยไม้ป่าก็จะออกดอกประมาณเมษานะครับก็เป็นช่อยาวอันนี้เป็นเอื้องคำครับออกดอกประมาณสงกรานต์คือเมษาเช่นเดียวกันนะครับ อ่าเอื้องคำซึ่งลำต้นเนี่ยถ้าถ้าไม่มีดอกก็จะดูไม่สวยแต่ว่าเวลาออกดอกมาแล้วจะสวยงามมากอันนี้เป็นเข็มม่วงครับเข็มม่วงจะออกดอกเป็นกระจุกอยู่ตรงโคนต้นเนี่ยผมเอามาเลี้ยงไว้เกาะกับต้นไม้ไว้เป็นกระจุกแบบนี้ถ่ายดอกเก็บไว้ยามที่มันมีดอกก็สวยงามทีเดียวนะครับ เข็มม่วงครับในป่าเนี่ยถ้าเราเจอในธรรมชาติจะอยู่บนยอดไม้สูงสูง ก็ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงไม่ยากครับตระกูลเข็มอ่าอันนี้ย้อนกลับมาที่เอื้องคำนะครับก็ถ่ายเก็บไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเวลามีดอกนี่ก็เพลิดเพลินในการเดินดูกล้วยไม้ในสวนช่วงฤดูฝนนี่ก็ดูใบไปก่อนนะครับแววมายุราแววมายุราเนี่ยจะออกดอกตรงปลายกิ่งนะออกดอกตรงปลายกิ่งแล้วก็จะก็โค้งโบกสะบัดไหวยามลมมาพลิ้วไปสวยงามทีเดียวนะครับแต่แววมยุราเนี่ย ก็บานหอมอ่อนๆแต่บานไม่ค่อยทนไม่ถึงอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นเนสเตอร์ครับเป็นลูกผสมระหว่างโอโน่กับสายคลั่งสั้นสีแดงเข้มสวยเอ๊ะแดงชมพูนะฮะชมพู ครับบางกอกซันเซ็ตอีกครั้งหนึ่งครับบางกอกซันเซ็ตเนี่ยข้อเด่นก็คือเลี้ยงง่ายออกดอกทั้งปีเป็นตระกูลแวนด้าครับ ก็เอ่อ ก็เลี้ยงง่ายอย่างที่บอกนะครับตอบสนองต่อฮอร์โมนไข่อย่างดีทีเดียวนะครับถ้าใส่ฮอร์โมนไข่ไปในช่วงฤดูฝนเนี่ยรากมันจะแตกกอมันจะสวยงาม อันนี้เริ่มมาที่คลั่งสั้นละครับก็ซึ่งเป็นเอามาผสมกันกับสายน้ำผึ้งไทยนะครับเอาเอาโอโน่ผสมกับสายน้ำผึ้งไทยก็จะได้นี่นะครับก็เป็นลูกผสมระหว่างโอโน่ผสมสายน้ำผึ้งไทยซึ่งมันเป็นเอื้องสายที่มีกลิ่นหอมเวลาเลี้ยงเยอะๆเนี่ยทำกอใหญ่ๆเนี่ยสายเยอะๆเนี่ยสวยงามมากเวลามีดอกนะครับเนี่ยแล้วข้อสำคัญก็คือมีกลิ่นหอมมากครับเนี่ยโอโน่ผสมสายน้ำผึ้งไทยเนี่ยก็สีสันสวยงามไล่สีอ่อนสีแก่เกสรสีแดงเข้มเนี่ยนะครับอันนี้เป็นลูกผสมเหลืองจันทร์ครับเหลืองจันทร์นอบิเล่ก็เอาเหลืองจันทร์เนี่ยนะครับมาผสมกับนอบิเล่ก็ได้ ลักษณะของนอบิเล่มากทีเดียวนะครับออกดอกสีชมพูพิงค์นอบิเล่เหลืองจันทร์ที่ผมเรียกไว้นะครับออกดอกที่หลังเหลืองจันทร์นะครับครับอันนี้พิงค์นอบิเล่เหลืองจันทร์ ต่อมานี่นะครับก็เป็นเอื้องสายผสมระหว่างโอโน่ผสมกับสายเมืองงาวนะก็เป็นลูกผสมเอื้องหลวงสายหลวงเหมือนกันนะครับเนี่ย ออกกลีบดอก สีอ่อนโตโตตรงปากดอกได้จะสีเข้มข้อสำคัญมีกลิ่นหอมเหมือนกันอันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะครับเป็นเอื้องสายที่ตอบสนองต่อ ขี้วัวนะครับเอาขี้วัวแห้งมาถมถมไว้ที่โคนเนี่ยนะครับเอาไปใส่ตะกร้าเอาขี้วัวถมไว้ที่โคนขุยมะพร้าวลดปุ๋ยบำรุงปุ๋ยช่วงฤดูฝนนี่ก็จะงอกงามไปอย่างรวดเร็วเมื่อเข้าฤดูแล้งนะครับก็จะทิ้งใบแล้วก็ออกดอกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ สามสี่ดอกนี่ก็ดอกกลิ่นหอมฟุ้งเลยทีนะครับถ้า เลี้ยงเยอะๆเนี่ยมันจะหอมมากอย่างที่บอกนะเอื้องสายโอโน่ตระกูลโอโน่เนี่ยนะครับก็ตระกูลเอื้องสายพวกนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะสีสันก็แปลกตาออกไปอันนี้เป็นสีสันที่แปลกมากครับ เอาเนสเตอร์มาผสมกับเอื้องสายเชียงใหม่ได้เป็นเนสเตอร์เชียงใหม่ครับปากดอกสีแดงเข้มมีขนเป็นกำมะหยี่สีสวยนะปากดอกบานทีเดียวนะครับแล้วก็กลีบเป็นสีชมพูอ่อนเนี่ย ตรงปากดอกมีขนเป็นกำมะหยี่ ข้อสำคัญคือมีกลิ่นหอมผมชอบมากเลยครับ ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆนี่นะครับก็จะออกดอกสีสันสวยงามแล้วก็หอมฟุ้งไปทั่วเลยทีเดียวนะครับเนสเตอร์เชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็มีพันธุ์แบ่งขายที่ให้รูปมาเนี่ยนะครับก็จะมีพันธุ์แบ่งขายนะครับก็ ราคาก็เป็นกันเองอันนี้ เมื่อเลี้ยงรวมๆกันเนี่ยนะครับเนี่ยก็ถ่ายไว้เนี่ยออกดอก เป็นสายๆเป็นพวงๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้ามีเนื้อที่ก็เลี้ยงไว้เยอะๆนะครับถ้าเนื้อที่น้อยก็เอาเอาตะกร้ามารวมกันแล้วก็ให้มันออกดอกเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะมี กลิ่นหอม ชวน หลงไหลทีเดียวนะครับเวลามันออกดอกก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงกล้วยไม้ยามหน้าฝนก็ดูใบยามหน้าแล้งก็ดูดอกได้ชื่นชมกับดอกอันสวยงามของกล้วยไม้ที่เราอดทนเลี้ยงบำรุงรักษา ครับ
บานแล้วสวยมากเลยอะ
อันนี้ ผู้ชมทางบ้านถ่ายส่งมาให้ดูนะครับก็เอาไปเลี้ยงแล้วก็ได้ออกดอกอย่างนี้พิงค์ดอมิเล่เหลืองจันทร์นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น บางกอกซันเซ็ตซึ่งอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีอ่อนนะครับ แดงครับเข็มแดง กอนี่ก็ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับก็ร้อยห้าสิบบาท นี่ครับเข็มแดงอีกไม่ เอ่อเข้าหน้าแล้งก็จะออกดอกครับช่วงนี้ก็กำลังเจริญเติบโตดีทีเดียวนะครับ ครับช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็พวก กล้วยไม้ก็จะเจริญเติบโตดีถ้าเราบำรุงรักษาดีแล้วก็ป้องกันโรคเนี่ยนะครับมันก็จะสายมันก็จะยาวไปเรื่อยๆเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวพอใกล้สิ้นปีมันก็จะออกดอกอันนี้ก็เป็นเนสเตอร์เชียงใหม่ครับ ติดขอนไม้พลาสติกอยู่อย่างนี้ก็ขอนละสองร้อยส่วนอันนี้ก็จะเป็น สายหลวงผสมสายเมืองงาวอันนี้จะ ขอนละร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นเนสเตอร์เชียงใหม่ครับ คือเอาเนสเตอร์มาผสมกับเอื้องสายเชียงใหม่ฮะเนี่ย ถ้าเราป้องกันโรคดีนะมันก็จะไม่เป็นโรคมันก็จะงาม นะครับอันนี้ก็จะเป็น
เหลืองจันทร์ผสมนอบิเล่ นะครับเนี่ย เนี่ยสิ้นปีก็จะออกดอกแล้วครับเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นครับพวกช้างเห็นไหมครับเนี่ยถ้าไม่มีโรคเนี่ยรากก็จะเจริญดีเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ตะกร้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็นี่เป็นไอยเรศครับ ไอยเรศก็ หนึ่งร้อยบาทอ่าเดี๋ยวให้ดูเลย ส่วน นี่อันนี้ผมก็เอาเอื้องสายเนี่ยนะครับก็มามัดกับขอนไม้มะพร้าวแบบนี้นะฮะบำรุงปุ๋ยบำรุงอ่า ฮอร์โมนไข่นะครับเดี๋ยวมันก็จะเจริญเติบโตเดี๋ยวปลายปีมันก็จะได้ดอกแล้วครับนี่เป็นบางกอกซันเซ็ตส่วนอันนี้เป็นเหลืองจันทร์ครับเนี่ยเหลืองจันทร์ เหลืองจันทร์ตะกร้าเหลืองจันทร์พันธุ์แท้นะครับเนี่ยตะกร้าหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท ครับนี่ถ้าบางกอกซันเซ็ตดอกมันจะเป็นสีนี้ครับเนี่ยออกดอกทั้งปีออกดอกเก่ง ครับอ่า ไอยเรศครับอ่าทีนี้ก็จะมาเป็นเอื้องสายโอโน่แล้วครับเนี่ย ติดขอนไม้ไว้อย่างนี้อันนี้ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยฮะ ก็ต้องดูแล เราก็ต้องดูแลรักษาที่จะไม่ให้เป็นเชื้อราก็อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าการฉีดพ่นเชื้อราก็อย่างที่บอกนะครับว่าราเนี่ยมันมากับฝนแล้วมันมากับน้ำ มากับลมเพราะนั้นก็ก็ ฉีดสัก หลังฝนตกอย่างเงี้ยครับเวลารดน้ำก็อย่ารดตอนกลางคืนอย่าให้น้ำขังนะ จะเป็นที่มาของโรคใบเน่าต้นเน่าซึ่งเกิดจากเชื้อรานะครับก็ใช้ยาอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับถ้าสนใจพันธุ์กล้วยไม้ครับอันนี้ครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่ครับช้างนะถ้าบำรุงรักษาดีๆเนี่ยนะครับก็งามทีเดียวนะครับก็ขอบคุณนะครับก็ถ้าอยากได้ พันธุ์กล้วยไม้ก็ แอดไลน์เข้ามา ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นช้างวีรวรรณละครับเป็นช้างผสมจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ออกดอกทั้งปีครับเนี่ยช้างวีรวรรณ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแวนด้าครับสีเหลืองอันนี้ไม่มีกลิ่นนะครับเอสโคนะแวนด้าเอสโคครับ อ่า ดอกสวยออกดอกเก่งครับออกดอกทั้งปีส่วนอันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์ผสมกับเก้ากิ่วครับติดขอนไม้แบบนี้นะเนี่ยก็เนี่ยไม่สิ้นปีก็จะมีดอกแล้วล่ะครับ เหลืองจันทร์ผสมครับเหลืองจันทร์ผสมเก้ากิ่วกอหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ยงามดีทีเดียวครับ ส่วนอันนี้เอื้องผึ้งครับเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย